สบายดีจ้า FC สู่คู่สู่คน คลิปนี้กะแม่น้อยสิออกมาตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ FC เม้นมาแบบสุดยอดเลย เฮ็ดคือว่าข่อยสิฆ่าสิแกงอันน้องทองกิน มีเม้นมาหลายสิ่งหลายอย่าง เว้าให้เฮาว่า ไม่มียอดโอนแล้ว เลี้ยงไว้เพื่อผลประโยชน์ ข่อยถามแน่ว่ายอดโอนอยู่ไสของน้องทอง พวกเจ้าไปรื้อเบิ่งคลิปเก่าๆ เด้อ มีบ่ยอดโอนของน้องทองนั่น เว้าซี้ซะ บอกให้ FC ผู้ที่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจหั้นนะ เพิ่นบ่ได้ย้อนเบิ่งคลิปหลังๆ บ่ ข่อยเลี้ยงน้องทองมา 2 ปีกว่าแล้ว ที่ไปเมี้ยนห้องมื้อวานนี้ บ่แม่นข่อยสิให้น้องไปอยู่พุ้น แต่ว่านางทองลาวก็สิบ่ยอมไป ลาวบ่ไปพี่น้อง สิฮ้ายลาวส่ำใดลาวก็บ่ไป ก็คือเก่า ข่อยก็ได้เลี้ยงลาวคือเก่า ลาวก็อยู่นำข่อยคือเก่า คู่มื้อนี้กะ FC ก็อย่า อันมีหลายคนก็หลายแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ คันสิว่ากันเนาะ เว้าให้แม่น้อยต่างๆ นานาว่า ทำไมใจดำจังเลย อย่างงู้นอย่างงี้ แล้วก็เป็นหยังเว้าเรื่องอันกำพืด มันบ่แม่นว่าเฮาเว้าอันนั้น เฮาเว้าไปตามความเป็นจริง ขนาดน้ำกินอยู่โรงเรียน นายครูเพิ่นกองไว้ นางก็ยังกินบ่ได้ นางก็เอาน้ำอยู่เฮือนนี่ไปกิน นางบอกว่าน้ำมันคาว ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ได้มาประจานเด็กเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าไผ FC คนใดใจบุญมีจิตใจเมตตาก็เอาน้องไปเลี้ยงได้เด้อ แม่น้อยบ่ได้ว่า คันว่าเฮาเลี้ยง ผัดเว้าว่าเลี้ยงเพื่อผลประโยชน์ ถ้าเฮาสิเอาไปคืน ผัดว่าหมดผลประโยชน์ ข่อยก็สิหมดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ข่อยก็หมดคำสิเว้าอยู่นำคอมเมนต์ของ FC พวกที่ว่าเม้นเด้อพี่ เฮาเว้าเฉพาะที่ว่าอันหยังผู้เม้นแนวสิ่งที่เขาบ่ได้เคยเลี้ยงคน เว้าง่ายๆ ซะ ในเมื่อว่าน้องเริ่มดื้อ น้องบ่ฟังความข่อย ข่อยต้องดัดสันดานน้องได้ เว้าซี้ซะ คนเฮาหั่น เรื่องกำพืดหรือบ่กำพืดมันบ่แม่นรุนแรงดอก ใช้คำว่าแค่ว่ากำพืดนะ มันบ่ได้รุนแรงดอก คันเป็นข่อย ข่อยก็ยังบอกได้ ข่อยก็บ่ได้ลืมกำพืดของพ่อของแม่ ข่อยพาทุกข์พายาก ข่อยก็เว้าหมด พ่อแม่ข่อยอยู่ไส ข่อยก็สิอยู่นำ แต่ว่านางทองนี่ไปนอนนำพ่อก็บ่ไป มื้อคืนนี่ก็ยังกลับมาคืนคือเก่า ก็ยังอยู่นี่คือเก่า บ่ได้ไปไส และเป็นหยังพวกเจ้าต้องเว้าอันตีโพยตีพายว่าข่อยแนวนั้นแนวนี้ เลี้ยงเพื่อโลภมากโลภา สร้างภาพลวงหลอกลวงโลกแนวนั้นแนวนี้ ว่ามียอดโอนบ่มียอดโอน พวกเจ้าไปรื้อเบิ่งแหน่ ไผแหน่อันโอนเงินให้ลาวนั่น ถามเบิ่งลาวแหน่ มีไผแหน่ว่าโอนเงินให้น้องทองเด้อน่ะ มีบ่ผู้มาฮับเลี้ยงลาวนั่น มีบ่ บัดลาวเป็นเจ็บเป็นไข้ มีบ่ผู้มาเบิ่งมาแยงลาว พวกเจ้าได้แต่เม้น เม้นเว้าให้ข่อยแนวนั้นแนวนี้ ข่อยเลี้ยงมา 2 ปีปลาย และข่อยบอกลาวกลับบ้าน และก็มีเม้นอันหนึ่งอีกเว้า อันเนาะ เว้าให้ข่อยว่า อันนั้นเว้าว่าอันแม่นหยัง ตอนแรกอยากเอามาเลี้ยง แสดงเป็นคนใจบุญ เอา ข่อยอยากให้พวกเจ้าย้อนไปเบิ่งคลิปข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้อยากเลี้ยงลาว ลาวอยากมาอยู่นำข่อยเอง ข่อยเว้าหลายคลิปแล้วอันนี้ ลาวอยากมาอยู่นำข่อยเอง ข่อยบ่ได้อยากเอามาเลี้ยงเพื่อยอดโอน เพื่อยอดวิว ข่อยบ่ได้ต้องการเพื่อยอดโอน เพื่อยอดวิว ลาวอยากมาอยู่ ก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมสภาพของพ่อลาวเป็นแบบนั้น ลาวจั่งอยากมาอยู่พี้ อยู่ในความหมายข่อยเว้ามานี่ก็หลายคลิปอยู่ อันนี้ข่อยเว้ามาหลายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้อยเว้ามาหลายคลิปอยู่ แม่น้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ แม่น้อยก็เว้าย้อนเบิ่งคลิปข่อยเด้อ ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ ข่อย ไปย้อนเบิ่งเลยว่า มันแม่นบ่ ครั้งแรกข่อยเอง ลาวมาขออยู่นำข่อย ลาวอยากอยู่ ข่อยให้ลาวเมือ ลาวบ่ยอมเมือ ลาวฮ้องไห้ พ่อลาวมาฮับเอา ลาวกะบ่ยอมเมือ พ่อลาวมาฮับเอาลาว ลาวกะบ่ยอมเมือ ลาวฮ้อง ลาวไห้ ลาวอยากอยู่นำข่อย บ่แม่นว่าข่อยเอาลาวมาเลี้ยง บ่แม่นว่าข่อยนี่ไปออยเอาลาวมาเลี้ยง เพื่อยอดโอน เพื่อยอดวิว ที่ผ่านมาข่อยเฮ็ดยูทูบผ่านมาแรกๆ มานั่น ข่อยบ่ได้มีน้องทอง ข่อยก็มียอดโอน ย้อนไปเบิ่งคลิปใหม่ๆ ข่อยเลย บ่ได้มีน้องทอง ข่อยก็มียอดโอน ข่อยสิบอกให้เข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ เฮาเว้าอันหยัง เว้าเฉพาะว่า อันหยังคนที่เขาบ่เข้าใจอันนั้นเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยเว้าเฉพาะว่า อันนั้น FC ผู้ที่ว่าอันนั้นบ่เข้าใจเฮาหั้นนะ เว้าสิซะ บ่แม่นว่า เลี้ยงน้องทองหมดผลประโยชน์ เลี้ยงผลประโยชน์ คอมเมนต์ของพวกเจ้านั้นเฮ็ดให้ข่อยนั้น เม้นเป็นคนดี เป็นคนรักโลก รักเด็ก โอ้ เป็นผู้ดีหยังหั้นนะ พวกเจ้าก็ลองเอาลาวไปเลี้ยง ก็ลองเอาไปเลี้ยงเบิ่ง ไผว่าผู้มีใจบุญใจหยัง ให้ลาวเอาไปเลี้ยง แต่ผ่านมาข่อยบ่ได้อยากได้ลาวมาเลี้ยง ข่อยก็ยังเว้าอยู่เด้ ข่อยเว้าหลายคลิปเรื่องนี้นะ ข่อยเว้าหลายคลิป ลาวอยากมาอยู่ร่วมข่อยเอง ลาวอยากมาอยู่นำข่อยเอง ข่อยบ่ได้ต้องการลาวเลย ข่อยเพียงแต่เข้าไปช่วยเหลือลาวซื่อๆ เข้าไปช่วยเหลือลาวซื่อๆ แต่ลาวอยากมาอยู่ ถ้าว่าข่อยเอาแนวนี้แหละ ข่อยย้านอันนะ อันหยัง ข่อยย้านทุกคนเว้าว่า อันข่อยเลี้ยงลาวเพื่อผลประโยชน์ ประโยชน์หยัง ลาวหาเงินหยังให้ข่อย ถามแหน่ ลาวอยู่เฮือนข่อย ลาวก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ข่อยสิให้ลาวมาอยู่ซื่อๆ มานั่งมานอนกิน มาใช้แรงงานข่อยติ ເຖິງລາວຊິເປັນເດັກນ້ອຍ ລາວນັ້ນຢູ່ ປ.3 ກໍແທ້ຈິງ ແລ້ວກໍມີຄົນຄອມເມັນວ່າລາວນະແຄ່ເດັກ ປ.3 ທຳມະດານະ ຄົນສ່ຳລາວນະຄວນຢູ່ ມ.1 ແລ້ວ. ລາວ 12 ປີພີ່ນ້ອງ ອາຍຸລາວ 12 ປີ ຄວນຢູ່ຫ້ອງ ມ.1 ແລ້ວ ແຕ່ວ່າພໍ່ລາວພາເລ່ລ່ອນເລາະເຫີນເດີນອາກາດ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ ລາວກໍເລີຍຮຽນຊ້າ ລາວກໍເລີຍຂຶ້ນ ປ.3 ອ່ານໜັງສືກໍຍັງບໍ່ແຕກຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ແມ່น้อยຊິບອກເດີຈ້າ ລາວຫັ້ນຮຽນຊ້າ ພໍ່ລາວພາເລາະ ລາວອາຍຸ 12 ປີ ນົມລາວຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວດຽວນີ້ຫັ້ນ. ຖ້າວ່າຖ່າຍລົງຢູທູບໄດ້ ຂ້ອຍກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຊະດອກ. ເອີ້ນວ່າອັນລາວໂຕນ້ອຍໂຕຈ່ອຍຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຄວາມຄິດຄວາມອ່ານຂອງລາວນະ ມັນເດັກ 12 ແມ່ນຢູ່ ເວລາເດັກເຂົາຢາກຫຼິ້ນຢາກຫຍັງ ແຕ່ເຮົາກໍຕ້ອງບອກຕ້ອງສອນເດັກ ໃຫ້ເດັກຢູ່ໃນໂອວາດຂອງເຮົາ ເພາະວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເຮົາເປັນຜູ້ລ້ຽງ ເຮົາເປັນຜູ້ຮັບຜູ້ເກືອ ເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນ ຜ່ານມາກໍມີແຕ່ຂ້ອຍເບິ່ງແຍງທັງຄອບຄົວລາວເລີຍ ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ຢູ່ເນາະ. ບາດຜົນສຸດທ້າຍມາຊ້ຳເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ ຊ້ຳຂ້ອຍນີ້ຊິຂ້າຄົນທັງຄົນ ມັນບໍ່ແມ່ນເດີຈ້າ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິໄປຂ້າຄົນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ຂ້ອຍຖາມນະ ຂ້ອຍເຮັດຜິດສັງຜິດ ຂ້ອຍໃຫ້ລາວນັ້ນໄປມ້ຽນໄວ້ ລາວບໍ່ຢາກລົງມານອນແລ້ວກະຢ່າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍລາວໃດແຫຼະ ຂ້ອຍແຄ່ໃຫ້ລາວໄປມ້ຽນໄປມັດໄວ້ ແລ້ວກໍໄປຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງພໍ່ລາວ ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງພໍ່ລາວວ່າ ລາວເວົ້າວ່າລູກລາວຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍນະ ລູກລາວຈ່ອຍ ຂ້ອຍເລີຍຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງພໍ່ລາວວ່າລາວຊິເອົາຄືນບໍ່ ຫຼືວ່າໃຫ້ໄປຢູ່ນຳລຸງຂ້ອຍບໍ່ ຂ້ອຍກໍຢາກຖາມເບິ່ງ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິມາຂັບໄລ່ໃສ່ສົ່ງຂະໜາດນັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈຄັກໆແດ່. ເຫັນວ່າຂ້ອຍເວົ້າໄປ ຂ້ອຍຢາກຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງພໍ່ລາວ ພໍ່ລາວໄປເວົ້າວ່າຢາກຢູ່ຮ່ວມເຂົາເຮັດຫຍັງ ຢູ່ກະຈ່ອຍໆ ລູກລາວ ອ້າວ ຖ້າວ່າຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍຈ່ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ລາວນີ້ເອົາໄປລ້ຽງ ລາວກໍຜູ້ເຖົ້າຜູ້ໜຶ່ງ ເຫັນສະພາບບໍ່ວານນີ້ນັ້ນ ຖ້າວ່າລາວກໍບໍ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍຊິສົ່ງລາວຄືນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກເອົາລູກລາວມາລ້ຽງ ຂ້ອຍເວົ້າຫຼາຍຄລິບແລ້ວເລື່ອງນີ້ນະ ແມ່ນ້ອຍເວົ້າຫຼາຍຄລິບແລ້ວວ່າບໍ່ຢາກເອົາລູກລາວມາລ້ຽງ ບໍ່ຢາກເອົາໝ້ຽງເຂົາມາອົມ ຄືພີ່ນ້ອງວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບາດເຂົາໃຫຍ່ມາ ບໍ່ຈັກເຂົາຊິຄິດແບບໃດກັບເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ້ຽງລູກເຂົາໃຫ້ໃຫຍ່ແລ້ວກໍອອກຫຼາຍຄລິບຢູ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກເອົານ້ອງມາລ້ຽງ ດຽວເຂົາ ອັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ນ້ອງເຂົາຢາກຢູ່ຮ່ວມຂ້ອຍ ກໍຍັງເວົ້າວ່າເອົານ້ອງມາລ້ຽງ ເພື່ອຍອດໂອນ ຍອດວິວ ຍອດໂອນຢູ່ໃສ? ຖາມກ່ອນ ຍ້ອນໄປເບິ່ງຄລິບແຕ່ລະຄລິບແດ່ວ່າມີຍອດໂອນບໍ່? ມີຍອດໂອນຜ່ານມານັ້ນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບນ້ອງທອງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເລີຍ. ຕັ້ງແຕ່ຂ້ອຍເຮັດ ยูทูบครั้งแรก ลูกสาวข่อย ลาวก็มียอดโอนมาตลอด ตอนบ่มีน้องทอง รถมอเตอร์ไซค์สีแดงแม่เมก็ซื้อให้ โทรศัพท์แม่เมก็ซื้อให้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่เมเพิ่นก็ FC หลายคนอยู่โอนให้ลูกสาวข่อย บ่แม่นสิว่ามีแต่น้องทอง น้องทองบ่ได้เข้ามาหว่างนั้น ก็มียอดโอนตลอด ให้ FC ทุกคนย้อนไปเบิ่งอันคลิปเก่าๆ เด้อ ว่าแม่น้อยยังเว้าว่าตอนแรกนั่นแม่น้อยอยากเอามาเลี้ยงนั่น ทำเป็นพูดดี ทำเป็นคนใจบุญ ว่ามันบ่แม่นจ้าพี่น้อง ข่อยบ่ได้อยากเอามาเลี้ยงจ้า น้องเขาอยากมาอยู่ เขาพอใจอยากมาอยู่ และข่อยกะอีตนเมตตาสงสาร ในเมื่อว่าพ่อก็เป็นแบบนั้น ข่อยก็เลี้ยงมาได้จน 2 ปีปลาย และถ้าว่าน้องบ่ฟังความข่อย และก็ฮู้ยินจากปากพ่อลาวแนวนั้นแนวนี้ ข่อยก็บ่พอใจ ข่อยเลี้ยงคนทั้งคนได๋ บ่แม่นข่อยสิ ข่อยต้องรับผิดชอบชีวิตคนทั้งคนได๋พี่น้อง ถ้าคือข่อยเว้าหั้นแหละ ถ้าว่าลาวเป็นตายฮ้ายดีมาก็แม่นข่อย แม่นข่อยที่จะเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของลาว พ่อลาวสิเอาเรื่อง แต่ขนาดเลี้ยงลาว พ่อลาวก็ยังเว้าว่าลาวจ่อย พ่อลาวยังเว้าใส่ข่อยว่าเลี้ยงจ่อย ข่อยสิมาตอบให้มัน ตอบคำถามให้มันชัดเจน สิ่งที่ FC ใส่ร้ายป้ายสีข่อยเนาะ เว้าสิซะ ใส่ร้ายป้ายสีข่อยมันเกินไปหั้นนะ เว้าว่าข่อยลวงโลก เว้าว่าข่อย น้องทองหมดผลประโยชน์แล้วจะอันหยัง แล้วจะถีบอันหัวส่ง ว่าผลประโยชน์เรื่องหยัง เรื่องหยัง ข่อยถามก่อน อยู่ร่วมข่อยก็ต้องเฮ็ดหา ทำมาหากิน คนทุกคนมันต้องเฮ็ดเวียก เด็ก เป็นเด็กน้อยก็เฮ็ดสมเด็กน้อย เป็นผู้ใหญ่ก็เฮ็ดสมผู้ใหญ่ พวกเจ้าสิเอาคนไปเลี้ยงนั่งกินนอนกิน ข่อยอยากให้พวกเจ้าเอาไปเลย นอนกินนั่งกิน ใช้พวกเจ้าเฮ็ดเวียกล้างถ้วยให้ลาวกิน ประเคนให้ลาวคือคุณนายนี่ พวกเจ้าเฮ็ดได้บ่ และก็อีกเรื่องหนึ่ง และก็เรื่องข่อยอ่านคอมเมนต์ข่อยจนบ่จื่อเนาะ มัน 300 กว่าคอมเมนต์ เขามีผู้อันเม้นดีก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่ว่าเม้นเข้าใจในความรู้สึกของแม่น้อย แม่น้อยก็ต้องขอบมุกขอบใจหลายๆ อัน และก็แม่น้อยก็ต้องขอโทษอยู่นำอัน FC ผู้ที่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจข่อย และข่อยก็สิบอกสิอธิบายให้เพิ่นเข้าใจบัดนี้หั้นนะ มื้อวานนี้แม่น้อยให้ไปเมี้ยนอัน ไปเมี้ยนเฮือนเมี้ยนห้องไว้ซื่อๆ ลาวอยากลงมานอนก็แล้วแต่ลาว บ่อยากลงมานอนก็แล้ว ก็อยู่นำข่อยคือเก่า พี่น้องก็อยู่นำข่อยคือเก่า ข่อยก็อยากฮู้จักความรู้สึกของพ่อลาวหั้นนะ ว่าลาวสิเลี้ยงลูกลาวไหวบ่ ลาวเว้าว่าลูกลาวอยู่ร่วมข่อยนี่จ่อย ข่อยอยากรู้สึกแค่นี้ว่าถ้าว่าซั่นแหละก็ให้ลูกลาวไป ข่อยว่าสิ ข่อยก็อยากฮู้จักความรู้สึกของพ่อลาวก็คนดีๆ นี่แหละนะ บ่แม่นคนบ้าคนโม้ดอกพี่น้อง เว้าสิซะ เข้าใจอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ສິ່ງທີ່ຂ້ອຍເຮັດໄປ ຂ້ອຍກໍຮູ້ເຫດຜົນຂອງມັນ. ຂ້ອຍກໍຜູ້ເຖົ້າຜູ້ໜຶ່ງ ຂ້ອຍແຮ່ງຮູ້ຈັກເຫດຜົນຂອງມັນ. ໃນເມື່ອນາງທອງນີ້ລາວບໍ່ໄປແລ້ວ ໃຫ້ລາວໄປວານນີ້ ລາວກໍຍັງວ່າບໍ່ ລາວບໍ່ນອນ ລາວມ້ຽນຊື່ໆນະ. ຂ້ອຍກໍຊື່ແລ້ວໄປ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍນ້ອງໃດ ຢູ່ ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່ ຄັນຊັ້ນກໍຢູ່. ຖ້າເວລາທຳຜິດນະ ຂ້ອຍຮ້າຍແທ້ ຂ້ອຍສູນແທ້ ຂ້ອຍກໍເລືອດໂອເນາະພີ່ນ້ອງຄ່ະ. ຖ້າຂ້ອຍຂຶ້ນ ຂ້ອຍກໍສູນແປດຫຼອດເລີຍລະ ເວົ້າຊີ້ຊະ. ສູນຢູ່ນຳຄອມເມັນເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ ມັນເກີນໄປ ເຮັດຄືຂ້ອຍຊິໄປຂ້າຄົນທັງຄົນ ເຮັດຄືຂ້ອຍຊິໄປບີບຄໍເຂົາເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິໄປຢຽບໄປຫຍັນ ໄປຂ້າໄປທຳລາຍເຂົາ. ຂ້ອຍກໍລ້ຽງລາວມາກໍໄດ້ 2 ປີແລ້ວ ບັດນີ້ລາວກໍບໍ່ຍອມໄປຢູ່ແລ້ວນີ້ ລາວກໍຢູ່ຄືເກົ່ານັ້ນ. ໃຫ້ລາວໄປ ລາວກໍວ່າ ເຮົາບໍ່ຢາກໄປ ເຮົາຂໍຢູ່ ຫຼາຍຄລິບແລ້ວ. ຂ້ອຍບອກໃຫ້ລາວວ່າເມືອແມ່ ຄັນເຮົາຖ່າຍວ່ານີ້ກໍບອກນ້ອງໃຫ້ເປັນຢ່າງນັ້ນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ບອກໃຜເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າວ່າພວກເຈົ້າຫັ້ນບໍ່ເຊື່ອກໍມາຮັບກັບຕາຢູ່ໃນເຮືອນເຂົາໂລດ ແລ້ວກໍມາຖາມນ້ອງເຂົາເບິ່ງວ່າເຂົາຊິໜີບໍ່ຈາກຂ້ອຍນັ້ນ. ຂ້ອຍແຮ່ງບອກໃຫ້ລາວໄປ ແຕ່ລາວກໍບໍ່ຍອມໄປເອງ. ເຮົາບໍ່ແມ່ນຊິວ່າລ້ຽງເດັກເພື່ອຍອດໂອນ ເພື່ອຜົນປະໂຫຍດແນວນັ້ນແນວນີ້. ຂ້ອຍກໍບອກແຕ່ຄລິບແລກເລີຍເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເອົາ. ຄັນເອົາຄົນມາລ້ຽງແຫຼະ ແນວນີ້ແຫຼະ ເວົ້າວ່າເຮົາຫາຍອດໂອນຍອດເອນ ຫາກິນນຳດອກນຳເດັກໄປຫັ້ນນະ ມັນຍາກມັນຫຍຸ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜກໍບໍ່ຖືກກໍບໍ່ຮູ້ດອກ. ອັນນີ້ມັນ ລາວກໍຢາກຢູ່ແຮງອີ່ຫຼີ ຈົນຮ້ອງຈົນໄຫ້ ເຮົາກໍຊິຜັກໄສເດັກໜີໄປຈົນເກີນໄປກໍມັນບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ນຳກັນຄືເກົ່າ. ລາວຈ່ອຍຫຼືລາວອ້ວນ ຖາມກ່ອນນີ້. ເອົ້າ ຫັ້ນ
ໄປມ້ຽນຫ້ອງ ແມ່ນ້ອຍພານ້ອງທອງໄປມ້ຽນຫ້ອງມ້ຽນຊື່ໆ ແລະນ້ອງທອງກໍບໍ່ໄດ້ລົງໄປນອນດອກ ແລ້ວແຕ່ນ້ອງທອງວ່ານ້ອງທອງຊິລົງໄປບໍ່ ນ້ອງທອງ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຖາມເຈົ້າກ່ອນວ່າເຈົ້າອັນຫຍັງ ອັນນັ້ນ ອັນຢາກລົງໄປ ຫຼືວ່າເຈົ້າຫັ້ນບໍ່ຢາກລົງ ເວົ້າຄວາມຊື່ໃຫ້ FC ອັນນັ້ນຟັງໂລດ.
ບໍ່ຢາກລົງ.
ຂ້ອຍບອກບໍ່ໃຫ້ເມືອແມ່ທອງ ເມືອແມ່?
ບໍ່.
ນັ້ນ ຟັງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຕໍ່ຫຼືຊິເມືອເຮືອນພໍ່ເຈົ້າ?
ຢູ່ຕໍ່.
ຟັງບັດນີ້ຮະ ບໍ່ແມ່ນເຮົາບອກເດັກເດີນີ້ໃດ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃນຄວາມຮູ້ສຶກນັ້ນ ເວົ້າຈົນເກີນໄປ ເວົ້າຫຍັງກະຊິປ່ຽນຊິແປງບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮັດວຽກເຮັດງານ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຊ່ອຍຂ້ອຍ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເຂົ້າໃຈນຳກັນເນາະຈ້າ.